สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ xcrosz Cast Gaming นะครับผมอยู่กับผม xcrosz นะฮะ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ Total Football Manager นั่นเองนะฮะ เห็นเห็นใครอะเห็นพี่แป้งสบิงสบิงซิงซิงซิงเขาแบบ เขา cast ไปแล้วก็อยากจะลองเล่นบ้างนะครับผมนะ ก็ชื่อทีมของผมครับ อี คิว ครับทำไมไหนดูสถิติที่ผ่านมาซิอ่า อี คิว อาอาเซนอ้าวทำไมแพ้อาร์เซนอลสองหนึ่งล่ะทำไมทำไมต้อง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 แพ้อาร์เซนอลด้วยไม่ไม่เข้าใจ แล้วก็วันนี้ครับแปดนาฬิกาเออเดือนถุยแปดนาฬิกาแล้วเดือนแปดวันที่ห้าครับ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีก็จะมีแข่งกับดาเรียนะฮะ อี คิว กับดาเรียเดี๋ยวมัน ก็ผมก็คงอยู่ไม่ถึงตอนนั้นหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้ผม cast ก็ประมาณอ่าเก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะฮะโอเค อย่าพูดอะไรให้เสียเวลาเลยนะฮะ อันนี้ก็คือรูปรูปทีมของผมโดยรวม นะฮะ ก็จะมีแบบคาซิล่า ลามอส ลามอส ลามอสจากอะไร ลามอสจากสเปน ฟ็อกคือใคร โทโร โทโรซิดิสคือใคร ดาวิดหลุยคือใคร โอซิลนี่พอรู้จักอยู่มาจากเยอรมันนะฮะ ก็ต้องขอยินดีกับเยอรมันด้วยนะฮะที่ได้แชมป์นะฮะ บอลโลกผ่านไปนานแล้วแหละ <laughs> ผ่านผ่านมาจะเกือบเดือนแล้วเนี่ย โอเค ข่าวสาร มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเหรอ โอ้เยอะแยะเลย อ่าผลการแข่งซุปเปอร์ลีกกับอาร์เซนอลที่ของคุณแพ้เราไปเยือนเขาครับไปแพ้ไปบุกบ้านอาร์เซนอลมาแพ้ครับแหมอีคิวแพ้อะไรไม่แพ้แพ้อาร์เซนอลไหนมาดูอ่าเรื่องแผนของตัวเองหน่อยนะครับ เราจะอธิบายกันคร่าวๆก่อนนะครับ อธิบายกันคร่าวๆสำหรับอ่าระบบว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกนะ ไปไปไปดูเขาเล่นใหม่ทีนึงนะฮะก็เดี๋ยวอธิบายเสริมกันหน่อยนะฮะโอเค ด้านซ้ายสุดครับ position ก็คือตำแหน่งครับตำแหน่งที่ปัจจุบันเนี่ยที่ผู้เล่นคนนี้ อยู่นะครับผมแล้วก็จะต้องดูว่าตำแหน่งที่ผู้เล่นถนัดก็คือเอ่อ role เนี่ยนะอยู่ตรงตำแหน่ง ของตำแหน่งที่เราวางไว้ในแผนไหมถ้าเกิดว่าไม่ตรงเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้นะฮะรอบๆเออยังไม่ได้อัปเกรดก็รู้ก็เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยแม่นะก็จะขึ้นรอบๆเนี่ยนะครับผมนะอันนี้ก็คือเบอร์นะแล้วก็อันนี้ก็คือชื่อของนักเตะนะครับผมอันนี้ก็คือเลเวลของนักเตะเช่นกัน นะฮะส่วนอันนี้ก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรกำลังใจนักเตะนะฮะอันนี้ก็คือกำลังใจดีเยี่ยมสามารถพร้อมเตะเลยมีกำลังใจนะครับผมอันนี้ก็คือระดับปกตินะฮะยังถือว่าได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าชี้ลงมีแบบชี้ลงไหมถ้าเกิดว่ามันชี้ลงข้างล่างเนี่ย นะก็จะแบบว่าหมดกำลังใจเล่นและนี่ก็คือความฟิตครับความฟิตก็คือความเหนื่อยนั่นเองพลังงานอะไรประมาณนั้นถ้าเกิดว่าพลังงานไม่พอเนี่ยนะเราก็เอ่อเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอันนี้คือเขาเรียกว่าเหมือนแบบเครื่องดื่มชูกำลังอะไรประมาณนั้นว่าแบบเพิ่มความฟิตแต่ถ้าว่า เอ่อความฟิตไม่พอเนี่ยต้องการเครื่องดื่มเพิ่มเนี่ยต้องการซื้อเพิ่มเติมเราก็ไปกดซื้อเพิ่มเติมได้นะฮะซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทาง Total Football Manager นะฮะที่อนุเคราะห์เงิน Crash มาให้ได้ใช้กันนะฮะ Cash ไม่ใช่ Crash Cash นะฮะซื้อครับซื้อซื้อมาเก็บไว้ครับตุนครับตุนตุนโอเคได้สิบขวดว้าวสิบขวดนะ นะอ่ะกลับไปดูเรื่องแผนของเราก่อนนะครับ อย่างที่เราว่ากันไว้ครับมีเครื่องหมายตกใจสีเหลืองๆอย่างนี้แสดงว่าตำแหน่งไม่ถูกต้องแน่นอนเฮ้ยเรามีลีโอเนลเมสซี่ด้วยโอ้เท่เท่เท่อ่ะโอซิลปกติโอซิลอยู่ไหนล่ะครับโอซิลเขาอยู่เขาอยู่ปีกซ้ายครับเราแล้วอ้าวแล้วโอซิลตอนนี้โอซิลไม่ได้อยู่ปีกซ้ายเหรอ โอซิลอยู่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ถูกเหรอแล้วโอซิลเล่นไหนล่ะ อ้าวโอซิลเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้คือตำแหน่งปัจจุบันถุยโทษทีครับโอซิลอยู่กองกลางขอโทษโทษจริงๆขอโทษจากใจโอซิลถนัดตำแหน่งนี้ครับอันนี้คือผมผมไปชี้ผิดไงนี่คือตำแหน่งปัจจุบันแต่ว่าอันนี้คือเอ่อตำแหน่งที่ผู้เล่นถนัดนะครับโอเคตอนนี้โอซิลเขา เขาถนัดอยู่เอ่อกองกลางนะฮะกองกลางที่มีหน้าที่เสริมกองหน้าอะไรประมาณนั้น นะครับผม เอ เอ็ม แอล นะแล้วก็เอ่อคอร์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 อยู่ถูกตำแหน่งแล้วโอเคขึ้นขึ้นมาหน่อยไหมเอ้ยจริงๆมันจะต้องทำชิ่งกับตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็พอแล้วส่วนกูไอกูไอนายอยู่ตรงไหนหรอกูไอถนัดปีกซ้ายละ กูไอถ้าถ้ากูไอถนัดซ้ายก็มายืนคู่ขนานกับโคกจะได้แบบโยนบอลข้ามไปมาส่วนโอซิลขยับมาตรงกลางมาจะได้ดันขึ้นไปง่ายๆเออนี่นะฮะ ส่วนเมสซี่เนี่ยอยู่ตรงเอ่ออยู่กองหน้าก็ถูกแล้วฮะแต่จริงๆเนี่ยกองหน้ามีสามคนเลยเหรอในเมื่อโอซิลยืนอยู่ตรงนี้เมสซี่ทำไมจะต้องแบบว่าคือเอาเมสซี่คนเดียวแล้วก็เอา เอาคนนี้ลงไปไหมจะดีกว่าไหม เมสซี่เบอร์สี่ อืมคนนี้อ่า ดี ซี อยู่กองหลังจริงๆกองหลังเราก็เยอะเออจริงๆแผนนี้ก็โอเคนะ นะเดี๋ยวมาดูการปรับแผนแบบว่าอันนี้คือการปรับแผนแบบรวบรัดนะฮะที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเตรียมมาให้นะครับผมกองหน้าเน้นบุกอะไรประมาณนี้กองหลังเน้นกันกองกลางเน้นกองกลางกองหน้าคนเดียวอะไรนี้สามสี่หนึ่งสองว่ากันไปนะครับเอาเป็นว่าผมอ่า ลองใช้อะไรดีอะกองหลังยืนอย่างนี้เลยเหรอ เออกองหลังแค่สามคนเหรอจริงๆต้องมาดูสถานภาพตัวเองว่ากองหลังเราไหวไหมกองหลังเราไหวหรือเปล่าแต่กองหลังเรามีพันสองอย่างเดวิดลุยส์มีโตโรดิสมีโทโรซิดิสมีฟ็อกก็ค่อนข้างโอเคพันสามเนี้ยในระหว่างที่เมสซี่เนี่ยพันสองเอง นะ อันว่าเรากองหลังแค่สามคนก็น่าจะโอเคที่เหลือก็แบบว่าเน้นเกมบุกอะไรประมาณนั้นนะฮะนี่ นะฮะแต่ว่าตำแหน่งของพวกเขาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง จริงๆแล้วเขาจะถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่ว่ามันก็ผิดตำแหน่งอ่ะนะเราก็จัดจัดกันไปให้ถูกเอาเป็นว่าผม จัดเองดีกว่าง่ายกว่าเยอะไม่ต้องเชื่อใครคือเชื่อตัวเองอ่ะจริงไหมเออเมสซี่เขาอยู่กองหน้าให้กองหน้าสามคนส่วนกูอายกูอายอยู่ไหนกูอายอยู่ไหนนะ กูอายอยู่เอ่อกูอายอยู่ปีกซ้ายปีกซ้ายที่ผมว่าเนี่ยก็คือจะเอา เอาสลับกันทำไมล่ะ โอซิลเขาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเดวิดลุยส์เดวิดลุยส์อยู่ปีกซ้ายใช่ปะวะ เดวิดลุยส์อยู่ไหนวะใช่เดวิดลุยส์วะเบอร์หกเบอร์หกเดเดเดวิดลุยส์โอ้โหอยู่กองหลังพี่แกจัดเข้ามาให้กองหน้าเลยครับ โอเคเดวิดลุยส์เนี่ยอยู่กองหลังแล้วก็โค้กอะไรเนี่ยอย่างที่ผมจัดไว้ตอนแรกเนี่ยนะนะแล้วฟ็อกซ์ฟ็อกซ์ปกติเล่นไหนครับฟ็อกซ์ ฟ็อกซ์อ่าปกติเล่น ดี แอล ดี แอล คือซ้ายอ่าโอเค นะแล้วก็อ่าเดวิดลุยอยู่กองหลังถูกแล้วลามอสอยู่กองหลังลามอสเล่น ดี อาร์ ไม่ได้อ่าโอเค นะคะนะคะ อ่า ส่วนโทโรซิดิสอยู่กองหลังอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอเคสองคนนี้ มีหน้าที่ดันขึ้นไปกูอายอ่าโอซิลเอ่อถอยลงมาหน่อยนิดนึงส่วนเมสซี่สองคนนี้ก็บุกขึ้นไปส่วนสองคนนี้ก็เน้นถอยนะฮะเน้นกันคนนี้ดันไปคนนี้ก็คือคือในความคิดของผมนะผมก็ไม่ได้แบบดูบอลเยอะหรือเก่งอะไรมากมายเนี่ย ในความคิดของผมก็คือปีกอะปีกควรจะส่งบอลขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็มาให้หน้าที่กองหน้าเนี่ยนะยิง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 ส่วนกองกลางอย่างโอซิลเนี่ยก็แบบว่า เอาเป็นว่าก้ำกึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันว่าจะบุกจะถอยนะครับ อ่าแต่ว่ากองหลังเนี่ยก็จะต้องถอยมาอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าตรงกลางก็ไม่มีใครเล่นเลยทำไมเราไปเน้นปีกกันจังวะ เอานะนะแผนเป็นไงไม่รู้ล่ะผม คือแต่กลางมันโล่งไปว่ะจริงๆอ่ะเออเพิ่งว่าเถอะตามตำแหน่งเขาถนัดอ่ะนะ โอเค นะฮะหลังจากที่เราเอ่อปรับแผนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อการเปลี่ยนตัวมีอะไรอีกไหมแท็กติกอ๋อเรามาดูเรื่องแท็กติกกันต่อกันก่อนนะฮะ เราสามารถปรับสมดุลได้ส่งบอลแบบจะส่งสั้นหรือโยนยาวหรือจะเล่นไงหรือว่าจะผสมผสมผสานประกบตัวเป็นคุมโซนหรือว่าประกบตัวต่อตัวเอาว่าเราคุมโซนและการการเข้าปะทะเนี่ยอ่าเราปกติละกันอ่าอย่างที่เขา อ่า จัดมาให้นะฮะการกดดันคู่แข่งเนี่ยก็ก็ควรจะ กดดันแดนตัวเองหน่อยเพราะว่ากองกลางเราแบบ <laughs> นะ แล้วก็สไตล์การเข้าท่าการเข้าทำท่าหรือทำเนี่ยอ่านอ่าน อ่ะฝั่งซ้ายฝั่งอ๋อสไตล์การบุกอะไรประมาณนั้นว่าจะบุกยังไงเราจะบุกตรงกลางเหรอไม่ใช่แล้วเราจะต้องบุกด้านข้างออกไปเพราะว่าเราเล่นแบบข้างสนามเพราะว่าปีกซ้ายกับปีกขวาเรายืนอยู่เต็มเลยนะครับบุกตรงกลางเลยใครจะยืนอยู่ล่ะจริงไหมอ่ะนะฮะรูปแบบการเล่นก็เน้นแนวบุกหรือเน้นตั้งรับอ่ะก็ปกติไปก่อนนะฮะส่วนการฝึกซ้อมเนี่ย เรามาดูเรื่องการฝึกซ้อมกันครับการฝึกซ้อมเราจะฝึกเกมบุกหรือเกมรักหรือเกมรับถุยเกมรักอะไรล่ะหรือสภาพจิตใจหรือพลังรวมอะไรก็ว่ากันไปนะฮะไหนลองฝึกเกมบุกซิเกมบุกฝึกซ้อมอ่าโอ้เสียงดังไปหน่อยโทษที อะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ success เกมลุกฝึกเสร็จแล้วเกมรับล่ะเกมรับจะฝึกไหมอันนี้กิจกรรมเหรอเอ่อที่ใช้ลบสามลบสาม ห้า วี เอส ห้า Defense Patrick อ่าฝึกซ้อมอันนี้หน่อยปึ๊บ yeah อันนี้นะครับอันนี้ก็คืออ่า จะได้ทุกๆสิบนาทีปะพลังงานมันคือพลังงานเราสามารถแบบ ซื้อพลังงานมาเพิ่มได้คือทุกอย่าง ก็สามารถซื้อมาได้นั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณมีโกพอมีแคชพอนะฮะอ่าเอาเป็นว่าผมก็ฝึกแล้วก็มีคน level up ด้วยนะสภาพจิตใจก็ฝึกฝึกฝึกนะฮะ ฝึกต่อไปเรื่อยๆนี่ก็คือการฝึกนั่นเองนะผมแนะนำเฉยๆผมก็ไม่ได้แบบว่าจะเล่นจริงจังอะไร ขนาดนั้นมากมาย skill เอ่อ up แล้วก็เวลาเราฝึกเนี่ยเวลามีนักเตะ level up เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเราก็อัพแต้มทักษะอัตโนมัติได้เลย แน่เป็นไงน่า <coughs> นักเตะเราก็เลเวลขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วแต่ว่าคุณจะบริหารอันนี้คือผมแบบว่าผมก็เล่นไม่เก่งนะก็มาแนะนำระบบให้ดูเฉยๆว่าเออมันเป็นยังไงนะต่อไปครับเรามาดูเรื่องการซื้อขายนักเตะฮะนี่เป็นสิ่งสำคัญนะฮะก่อนที่เราจะไปแข่งเนี่ยการซื้อขายนักเตะเนี่ยเราอ่าเราสามารถประมูลนักเตะได้นะครับผมเราจะหาชื่อนักเตะใครก็ได้อย่างเช่นอ่าเอาอะไรดี เมเอ่อ ลูนี่ ลูนี่มีไหมลูนี่ค้นหา ลูนี่จากทีมชาติอังกฤษอ่ากองหน้า ใช่ไหมแล้วก็ค้นหาเลยมีใครประมูลไหมตอนนี้ราคาปัจจุบัน มีคนประมูลอยู่ที่หนึ่งล้านหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งศูนย์นะซึ่งอ่าเราก็มีอยู่หนึ่งล้านหนึ่งล้านกว่าๆซึ่งเราก็ ตังค์ไม่พอที่จะประมูลแข่งกับเขานะ เราก็จะเข้าไปประมูลไม่ได้หรอกแต่ว่าเทคนิคที่ผมเห็นเขาใช้กันก็คือเนี่ยเวลาที่เหลือเนี่ยนะเหลืออีกสิบสองชั่วโมงสามสิบนาทีเนี่ย คือราคาปัจจุบันของลูนี่เนี่ยยังล้านหกใช่ป่ะแต่ว่าการประมูลเนี่ยก็อย่างที่ว่าการประมูลใครให้เงินเยอะสุดก็แสดงว่าได้นักเตะไปอะไรประมาณนั้นใครคือใครเงินเยอะใครวางเงินเยอะก็ได้นักเตะไปแต่ว่า อ่าตอนนี้เขายังวางราคาแค่นี้ก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาใกล้หมดเนี่ยนะเขาอาจจะวางสักห้าล้านหรือสิบล้านอะไรกันไปนี่คือเทคนิคของแต่ละคนแต่ว่าตอนนี้ผมยังมีเงินไม่พอที่จะซื้อนักเตะมาอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าผมไม่มีเงินซื้ออ่านักเตะ โปรโปรอย่างรูนี่เนี่ย ผมจะทำยังไงน่ะเหรอ ผมอ่าผมก็ไม่รู้จักนักบอลด้วย ซึ่งนักบอลที่เล่นเป็นอาชีพอยู่แล้วค่าตัวก็คงแพง อ่า เราไปดูกันแบบซื้อขายทันที ซื้อขายทันทีเนี่ยเราก็อย่างเช่นไปดูอ่ารูนี่เหมือนเดิม มีรูนี่ที่อ่ามีวางขายอยู่แล้วไหม อะไรประมาณนั้น อ๋อ ยังไม่มีการ ยังไม่มีข้อมูลซื้อขายนักเตะรายนี้ เราก็ยังซื้อไม่ได้ นะ อ่า back กลับไป เอา back back ยังไง back ยังไง ยังไงวะ สิทธิ์ซื้อขาย ซื้อทันที โอเค ค้นไปค้นหาใหม่ อ่า อย่างเช่นเอา กิกส์ กิกส์ กิกใช่ ใช่ ใช่กิ๊กคน คนที่เรารู้จักหรือเปล่า ไลออนกิกส์ อ่า ไลออนกิกส์ นะครับ ค้นหาซิ ยังไม่มีใครวางขาย อ่า เราก็ คือยังอ่ะ ยังไม่มีใครมาวางขาย เราก็ ยังไงอ่ะ ก็ไม่ได้ซื้ออ่ะ อ่ะ ทีนี้ประมูลก็ไม่ได้ หานักเตะก็ไม่ค่อยถูกใจ ไปดูแมวมองครับ ไปดูแมวมอง เราจะมาดูกันว่าจะมีเขาเรียกว่าดาวรุ่งเนี่ย แมวมองก็คืออย่าง อย่างที่ชื่อบอกเลยคือมองแมวหรือแมวมองเนี่ย อาจจะมีนักเตะดาวรุ่งที่กำลังเพิ่งเข้ามาใหม่ อ่า ส่งไปหาแมว ส่งแมวมองออกไปหานักเตะเข้าสู่ทีม เริ่ม อ้าว fame point ไม่พอกำ งั้นเอาธรรมดาก็ได้ ไอ้ใช้ หนึ่งหมื่น เป็นค่าใช้จ่ายออกเดินทางนั่งเครื่องบินไปหาแมวมอง ไหนดูซิมีใครบ้าง โรเบิร์ตสัน ริง โอ้โห อันนี้คือกรอบสีม่วงก็คือคนที่เด็ดๆนะฮะ นี่ ถูกด้วย ถูกมากด้วย ค่าตัวก็ถูกถูกซื้อเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ต้องใช้ที่จะซื้อนักเตะคนนี้เนี่ยนะ พลังกายพลังใจก็ค่อนข้างโอเคนะ เราก็กดตกลงซื้อหนึ่งคนอะไรประมาณนั้น เราก็ได้นักเตะมานั่นเอง ซึ่ง อ่า ค่าใช้จ่ายก็ตามที่เขาบอกไปนั่นเองนะฮะ น่ะ ในเมื่อเราได้นักเตะมาเป็นตัวสำรองแล้วหนึ่งคนเนี่ยนะ เทพๆเลยเนี่ยนะ แล้วกลับไปดูซิ ใครที่เราได้มา ริง ริงคือใคร ริงคือรูปยังไม่มา เออ ผม ผมอยากจะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่า ทาง Total Football Manager เนี่ย รูปของนักเตะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นโอซิล เมสซี่ หรือเวลเบก หรือกูอาย เออ กูอายยังไม่มีรูปเหรอ ใครก็ตามที่คุณเห็นเนี่ย อย่างลามอส หรือเดวิดลุยส์เนี่ย รูปพวกนี้เนี่ยเขาซื้อรูปภาพมาอย่างถูกต้องลิขสิทธิ์นะครับ คือเขาซื้อลิขสิทธิ์มาเลยนะ เจ๋งไหมล่ะ อ่า เพราะว่าเกมระดับนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ว่าขโมยรูปมาใช้ธรรมดานะ เขาต้องไปจดลิขสิทธิ์ไปซื้อลิขสิทธิ์เขามาจริงๆ อ่า ทีนี้ในเมื่อเราเอ่อได้นักเตะพร้อมแล้วนะฮะ เราก็ไปดูตารางการแข่งขันหน่อยไหม ตารางการแข่งขันที่เราสามารถแข่งได้ในวันที่ห้านี้ ก็จะมีเอ่อแข่งกับดาเรียใช่ป่ะ แต่ว่าเราอยากแข่งทันทีเลยอ่ะ แข่งกับเพื่อนอ่ะ แข่งแบบกระชับมิตรอะไรประมาณนี้ป่ะ อ่า ซิบิงพี่แป้งครับได้ข่าวว่าพี่แป้งเนี่ยแข่งกับผมไปแล้วรอบนึงแล้วพี่แป้งก็ชนะผมใช่ไหมผมจะขอมาเอาคืนเนี่ยแหละพี่แป้งอะไรแป้งเออพี่แป้งแต้ม ที เอส หมื่นสามเหรอของผม หมื่นสองพัน ผมก็สู้ผมสู้เลยเวลาของแมตช์นี้จะเริ่ม เก้านาฬิกาสิบสามนาทีก็คืออีกหนึ่งนาทีนะฮะ โอเค เพิ่มตารางการแข่งขันกับเพื่อนสำเร็จเป็นแมตช์กระชับมิตรอะไรประมาณนั้นป่ะไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์เออ นะนะฮะ อันนี้ก็คือทัวร์นาเมนต์หลักนะฮะ เหมือนเป็นพรีเมียร์ลีกอะไรประมาณนี้เออ ทีนี้อ่าตารางการแข่งขันของเพื่อนเนี่ย xcrosz จะแข่งกับใครอ่ะโอ้โห ผมไปยิงใครมาเนี่ยฮามอย เอฟ ซี ฮามอยฮามอย เอฟ ซี ผมยิงไปสิบสองลูกเลยเหรอโอ้ยผมโดนแล้วผมก็ไปชนะเซกิมาอีกหนึ่งลูกฮะ วันศุกร์วันที่หนึ่งที่ผ่านมาอ๋อนี่คือสถิติใช่ไหมไหนดูซิผมไปเสมอชนะกับใครมาบ้างไปเสนอกับ Trudy หนึ่งหนึ่ง ซี เอส เค เอ หนึ่งศูนย์ อันนี้คือตาราง ตารางการแข่งขันของเพื่อนหรืออะไรวะเนี่ยอเล็กซานดราแท็กซ์นัทธนวันโอ้โหชนะบึ้มบึ้มเลยครับ มาครับแมตช์เริ่มแล้วครับระหว่าง xcrosz กับซิบิงซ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 ิบิงซิงซิง ได้บอลโดยเบเบกฮะแล้วเบเบกยิงชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปฮะโอ้บอลหลุดออกกรอบไปนะฮะแล้วก็นี่ครับสามารถเขาเรียกว่า สังเกตสถานการณ์จับตาดูสถานการณ์ได้ตลอดเวลานะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือ สถิติโดยรวมว่าการครองบอลของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างสีน้ำเงินก็คือเราสีแดงก็คือเขานะฮะซึ่งทีมของพี่แป้งนะฮะส่งสำเร็จครับ ได้ฟรีคิกหนึ่งครั้งแล้วแล้วก็ส่งสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมเนี่ยโดนตัดบอลตลอดเลยเออทำไม การจำนวนการยิงเนี่ยอ๋อแต่ผมยิงยิงไปสองลูกครับยิงไปสองนัดแล้วแต่ว่าคือยิงไม่เข้าหมายถึงว่าจังหวะยิงเนี่ย และจังหวะนี้ครับคุณแป้งครับยิงเข้าไปครับไม่เข้าครับ อ่าก็อ่านกันต่อไปนะครับผมก็คงอ่านไม่ทันนะฮะซึ่งเรามาดู rat นะครับ rat หรือ rate หรือ rate rat อ่านว่าอะไร rat อ่านว่า rat โอเคนะฮะ rat ก็คือ ค่า ค่าตัวเลขของแต่ละคนที่สมประกอบหรือเปล่าผลงานอะไรประมาณนั้นซึ่งค่ามาตรฐานก็อยู่ที่ห้านะครับใครที่ต่ำกว่าห้าแสดงว่าเล่นได้ไม่ดีใครที่เกินห้าก็แสดงว่าเล่นได้ดีนะฮะซึ่งดูทีมเขาครับ หกจุดห้า หกจุดสอง หกจุดสอง หกจุดหนึ่ง อะไร หกจุดเจ็ด เต็มไปหมดเลย แล้วดูทีมเราสิ ห้าจุดแปด ห้า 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 เต็มไปหมดแล้ว เลเวลก็ต่างกันแล้วเจ็ดกับสิบสองเนี่ยดูสิ ยี่สิบห้านาทีผ่านไปนะฮะโอ้จังหวะนี้ครับโซโลซีเดสครับส่งบอลยาวให้เพื่อนฟ็อกจับบอลไปแล้วฟ็อกส่งตรงไปตรงไปอย่างด้านหน้านะฮะ จังหวะนี้ครับแป้งยิงอีกแล้วครับผมคุณแป้งและโดนยิง หนึ่งศูนย์ เลย อื โดนยิงนาทีที่ยี่สิบแปดนะฮะเอาละฮะจังหวะนี้ครับทีมผมก็ได้ยิงสักทีครับ ไม่เข้าครับเมสซี่เมสซี่ยิงหน่อยได้ไหม <laughs> เออก็เป็นการแข่งขันที่ สนุกไปอีกแบบนะฮะเราก็จะดูจนกว่าจะจบเกมนะครับผมมีเร่งเร่งเร่งเวลาไหม เร่งเร่งเวลามีเปล่าเพราะว่าปรับแผนการเล่นหน่อยไหมดูเหมือนว่าแผนการเล่นของเราเนี่ย เริ่มไม่ไหวนะเราควรจะลงมาป้องกันบ้างนะฮะแล้วก็ โอซิลเนี่ยควรจะบุกขึ้นไปหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปรับแผนหน่อยไหมตัวสำรองตัวสำรองมีสามคน จะส่งใครไปได้หรือเปล่า ตัวสำรองตัวสำรอง ใช้ได้ไหมโอเคเราใช้นี้ก่อนตัวสำรองค่อยว่ากัน จังหวะนี้ที่ อามาอูรีอะไรของทีมสบิงซิงซิงซิงสบิงอะไรเนี่ยนะฮะเขายิงไปแล้วครับหนึ่งศูนย์นะฮะสบิงซีสบิงซี อ่านะฮะเริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับ ก็ยังโดนนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับจังหวะนี้ ในระหว่างที่ทีมของเขาเนี่ยทำผลงานได้ดีครับ เจ็ด หกจุดหก หกจุดแปด หรือ หกจุดสี่ เนี่ยโหขึ้นไป เจ็ดจุดสาม นะครับผมแต่ทีมของผมเนี่ย เริ่มลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะเมสซี่ทำผลงานไม่ดีเลย ห้าจุดแปด <laughs> ซ้อมซ้อมมาไม่ดีครับเอาเลยครับจังหวะนี้ทีมผมได้ยิงแล้วครับ ไม่เข้าครับบอลออกครับโถเอ๋ย เราจะต้องปรับแผนกันใหม่แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า การครองบอลของ ผมเนี่ยนะ ก็ยังต่ำกว่าเขานะฮะ ยิงเข้ากรอบเนี่ย <laughs> ไม่เข้าเลยสิทธิภาพการทำประตูของผมมันก็ไม่มีเลยเขาได้ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรามีดีอะไรบ้างครับเรามีดีการเข้าปะทะครับ คือแบบว่าพุ่งชนอย่างเดียวเล่นบอลนักเลงครับผู้หญิงก็เข้าปะทะไม่สนใจ โอ้โห จ้านี่บอลนักเลง <laughs> โอเคเรามาดูปรับแผนการเล่นหน่อยไหมเอาแล้วครับยิงอีกลูกหนึ่งอะจังหวะนี้บอลลอยออกไปครับโถเอ้ย เราต้องบุกหนักกว่านี้ครับทุกท่านครับกองหลังดันขึ้นไปบุกบุกให้หมด บุกให้หมดฮะบุกบุกบุกเข้าไปบุกบุกบุกเข้าไป ในระหว่างที่เราเปลี่ยนแผนมาบุกนะฮะใช้งานลองดูซิเผื่อจะมีอะไรดีขึ้น บอลออกสนามไปครับ การส่งสำเร็จเนี่ยผมก็ขึ้นมา ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะจังหวะนี้ เราจะต้องเล่นเกมลุกบ้างนะฮะ นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดครับเจ็ดสิบแปดแล้วฮะ ยังไม่มีการยิงเกิดขึ้นอีกครั้งนะฮะเอาเลยครับสบิกซี่ยิงอีกแล้วครับเข้าไหมไม่เข้าเอาเข้า สองศูนย์ สองศูนย์ครับ แหม เขาเลเวลเยอะกว่าอ่ะเออ เลเวลเยอะกว่า เป็นไงอ่ะ <laughs> นะฮะ แปดสิบเจ็ดครับดูสิจะตีเสมอได้ไหมสามนาทีสุดท้ายเนี่ยได้ก็ปาฏิหาริย์อ่ะ เออ นะฮะและจังหวะนี้ครับ จะได้ไหมได้ยิงอีกไหม หมดเวลาครับแพ้ครับแพ้แพ้สองลูกครับออกออกเลยครับ <laughs> นะฮะอันนี้ก็คือระบบการแข่งขันนะครับนะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะอันนี้เราจะให้ไปดูสนามและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ นะฮะเราก็สามารถมาสร้างได้ซึ่งพวกนี้เราไม่ได้สร้างเพื่อสวยงามอย่างเดียวนะมันยังอ่า เวลาเราสร้างสเตเดียมเงี้ยเราก็สามารถรับรายได้เพิ่มได้อะไรประมาณนั้นนะครับสร้างสนามซ้อมให้ดีขึ้นแล้วก็นักกีฬาเราก็จะแกร่งขึ้นนั่นเองหนึ่งร้อยที่นั่งอะไรก็ว่ากันไป นะฮะเวลาก่อสร้างหนึ่งวันนี่เราก็สร้างไปใช้ ห้าพัน ใช่ไหมใช้ทุน ห้าพัน เออถ้าเกิดว่าอยากให้สร้างเสร็จเดี๋ยวนี้เราก็ ต้องกดเลยนะฮะใช้เหรียญกดสี่สิบแปดนี่สร้างเสร็จเดี๋ยวนี้สร้างเสร็จเดี๋ยวนี้เลยนะฮะแล้วก็อัปเกรดประสิทธิภาพต่อไปต่อไปต่อไปได้นั่นเองนะฮะอันนี้คืออะไรสนามซ้อมหรือเปล่าสนามซ้อมนี่เราก็ต้องสร้างนะฮะเสร็จเดี๋ยวนี้เออเป็นคนเสร็จเร็ว <laughs> อันนี้คืออะไรอีก car park ที่จอดรถ fitness center อะไรก็ว่าไปนะฮะสามารถสร้างได้ นะครับผมนะ รายละเอียดก็สามารถเข้ามาอ่านอยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาลองเล่นกันนะฮะผมอธิบายมันก็ไม่ได้อรรถรสหรอกอยากให้ลองเข้ามาเล่นกันดูนะแล้วมีใครส่งของขวัญอะไรมาเต็มเลยโอ้โหโอ้โหรับรับรับอุ้ยรับเละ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 ครับ F friend point friend point โอ้โหรับเละรับอุ้ยรับเละอุ้ยรับเละเยอะเยอะเยอะอุ้ยเยอะปิดครับแม่ <laughs> โอเค fitness center หรืออาคารอาคารถ่ายทอดเฮ้ยอาคารถ่ายทอดสดต้องมีเว้ยต้องมีต้องมีแหมเป็นคนชอบโชว์นี่ถ่ายทอดสดการแข่งขัน นี่ นะฮะ มีอะไรเยอะแยะเลยนะอันนี้ก็คืออะไรเอ่อร้านค้าอย่างร้านค้าเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีสินค้าหรือ item ที่ จำเป็นต่อการ อัปเกรดทีมนะฮะต่างๆนานาว่าไป นะครับผมนี่เข้ามาดูกันได้นะฮะเอาแท็บอะไรขึ้นข้างบนขอโทษอ่ะ นะฮะแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย การเงินสโมสรเนี่ยเป็นยังไงบ้างต้องเซ็นสัญญาลิขสิทธิ์ทีวีคุณต้องเซ็นสัญญาสปอนเซอร์หลักแล้วก็เซ็นสัญญาอุปกรณ์กีฬาเหรออ๋อไหนมาดูซิว่าเอ่อลิขสิทธิ์ทีวีมีอะไรบ้าง True ได้สิบ cash ต่อวัน เป็นสิบระยะเวลาสิบห้าวันเซ็นสัญญาอ๋อนี่เอา True เลยระดับความยากนะฮะก็มี ว่ากันไปอันว่าเอา True นี่แหละ นี่ นะฮะแล้วก็สปอนเซอร์หลัก สปอนเซอร์หลักก็เอาเป็นใครอีกดีล่ะอยากเป็น True ได้ไหม True H นี่สามสิบวันยอมรับเลยนี่สปอนลิขสิทธิ์ทีวีเราได้ True Vision สปอนเซอร์หลักได้ True Move H สปอนเซอร์อุปกรณ์กีฬา Lola Sport เอาอะไรไหมเอาแกนสปอร์ตไอ้แกนสปอร์ตเขาก็ดังมาตั้งแต่ผมยังเล็กฮะตั๋วตั๋วเข้าชมลีก อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ยตั้งราคาตั๋วเข้าชมสำหรับ เกมนัดเหย้า พยายามรักษาสมดุลระหว่างรายได้และจำนวนผู้เข้าชมอ่าขึ้นขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย นี่นี่ครับตั๋วเข้าชมซุปเปอร์ลีกนี่ up up อีกนิดนึงแน่ นะครับและนี่มีอะไรอีกความสำเร็จเราความสำเร็จเราได้อะไรบ้างอ๋อจำนวนครั้งที่ได้ลูกเตะมุม get reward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  เอาให้หมดเออเออรับไป เอาเฮ้ยเราไปเลเวลแปดแล้วว่ะอุ้ยเจ๋ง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  อู้เลเวลเก้าแล้วอุ้ยลูกนี้น่ามากดพวกนี้ก่อนไปสู้กับพี่แป้งว่ะนะโอเคมีอะไรอีกที่เรายังไม่ได้อ้าว World Tour ครับอย่างสุดท้ายครับ World Tour เนี่ยก็คือเอ่อเหมือนเราลง dungeon แล้วก็เราไปทำ quest อะไรประมาณนั้นนะฮะสำหรับเกมออนไลน์แล้วก็ไปเล่นเอเชียหรือ เอเชียอาคเนยโอซิเนียอะไรเนี่ยอ่าแล้วก็เข้าไปดูได้ฮะว่าเราจะไปแข่งที่ไหนบ้างไป World Tour เราก็จะไล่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 มาเรื่อยๆนะฮะเริ่มที่จากฝั่งของบังกลาบังกลาเทศเนี่ยนะประเทศบังกลาเทศเนี่ยเราก็เข้าไปแข่งได้นะฮะแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยอาจจะผ่านประเทศไทยของเราด้วยนั่นเองนะฮะซึ่ง นะฮะระบบผมก็แนะนำคร่าวๆเท่านี้ลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับ Total Football Manager นะครับเข้า Google เลยครับพิมพ์คำว่า Total Football Manager นะครับผมเดี๋ยวก็เจอนะฮะตอนนี้นะครับณตอนนี้เนี่ยระบบ Android นะครับในมือถือของท่านใครก็ตามที่ใช้ระบบ Android เนี่ยสามารถเล่นได้แล้วบนมือถือของท่านเองนะครับไม่จำเป็นต้องแบบว่าเล่นบนคอมอะนะเวลาแบบอยากประมูลช่วงสุดท้ายเนี่ยเปิดมือถือขึ้นมาเลยจะเอารูนี่ลงห้าล้านได้รูนี่มาอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะระบบ Android ก็สามารถเล่นได้นะฮะส่วนใครที่สนใจเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเล่นฟรีเล่นบนเว็บไม่จำเป็นต้องลงเกมเล่นสบายมากๆสนุกแน่นอนรับประกันเย้เอานะฮะสำหรับท่านใดนะครับสนใจนะครับตามนั้นครับด้านล่างนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับเจอกันโอกาสหน้านะครับขอให้สนุกกับ Total Football Manager นะครับสวัสดีครับผม